มาครับวันนี้เราอยู่กับโกจิต้าทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็เป็น ตัวละครตัวเก่าแล้วก็ zenkai หมดแล้วนะ ก็หน้าตาทีมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี zenkai buff ไปอย่างละตัวนะครับ ส่วนทางด้าน Equipment นะครับ รายละเอียดก็ ใส่ราวๆนี้นะ ไล่ไปทีละตัวครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันใน pvp กันเลยดีกว่านะครับ ไป มาครับเกมแรก เราเจอเป็น Saga From the Movie นะครับ แล้วก็มี Leader เป็นจาเนมบ้า เปิดมาด้วยซูเปอร์โกจิต้าสีเขียวครับ จาเนมบ้าการ์ดเขียว แล้วสลับมาเป็นโกจิต้าสีม่วง หลบอีกหนึ่งทีครับ โอเค โดนต่อยแถบทิ้งมาครับ blast เข้าไปครับ แล้วผมหลบได้หนึ่งทีครับ แล้วต่อ combo เลย จังหวะนี้ ต้องรีบจ่าย Strike Art ให้หมดนะเผื่อจังหวะที่จาเนมบ้าลงมาในสนามแล้วโดนเคาน์เตอร์ครับ ยิงไปเลยครับ โอ้โหแล้วตายเลย กดอีกหนึ่งที เอ้า เฮ้ย เราโอ้ยไม่ตายเหรอ นิดเดียว หลบ โอเค โดนต่อยทิ้งมาก่อนที่จะหลบได้ blast ไปครับ blast armor เข้ามาหาแล้วทางผมกดแปลงร่าง หลบมาสวยงาม แต่เหมือน unique gauge เขาจะเต็มนะ พุ่งตามไปต่อเนื่องแล้ว blast เข้าไปครับ unique gauge เต็มพอดี ผมสลับมาต่อยทิ้งไปเพื่อเป็นการตัด combo ครับ สลับจาเดมบ้ามากด main ability ฟื้นฟูเลือดขึ้นมาแล้วตอนนี้เด้งขึ้นมาถึง 1 ล้านครับ แล้ว strike ได้สำเร็จ blast เข้าไปครับ สลับทางด้านของซูเปอร์โกจิต้าแล้ว blast ซ้ำเข้าไปเรียบร้อย แล้วมีทางด้านของการ์ดเขียวนะ หลบมา การ์ดเขียวครับ เรียบร้อยแน่จังหวะนี้ เตะออกไป กดทางด้าน main ability พร้อมที่จะคิดบิน ไปเลย ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับเรียบร้อย GG ครับ อ่ะตอนนี้เราเจอ อันตราผสม Legend Limited นะค่อนข้างจะคละแคละ เปิดมาเจอทางด้านของ เบจิโต้บลูนะตัดเกหลบเราก่อนนะต้องสลับตัวออกเลยครับ โอเค หลบ โอเคครับ ตัด combo นิดนึงครับโอเค ตัดอีกหนึ่งทีครับ แล้วยัด Soul Punisher เข้าไปอัดแบบเต็มหน้าโอ้โหแล้วติด fence ครับ เอาไงดี blast ซ้ำไปก่อน blast ไปหนึ่งทีแล้วตายครับในชีวิตแรก แล้วจังหวะนี้พุ่งเข้าไป โอ้ย นี่มัน ตัวฉันอีกคนนึง แล้วสวนมาเลยครับแต่ว่าผมหลบได้แล้วคู่ต่อสู้สลับมาแบบนี้ ผมรัวไปเลยครับจังหวะนี้ไม่ต้องตัด combo ครับ แปลงร่าง blast ซ้ำไปโอเค อ้าว เอาแกมมาวันกับแกมมาทูมัน cover blast เหรอ <laughs> ผมคิดว่า cover strike จังหวะแรกที่ผมตัด combo ไป โดนล็อกการ์ดเขียวครับ หลบโอเค strike เข้าไปครับ blast เข้าไปก่อน โอเคเขา cover change ลงมาแบบนี้ผมก็ ต่อเนื่องโอ้โหแล้ว cover change ลงมารัวๆ สวนมาครับ ปุ่มครึ่งหลอด แท็บหลบ หลบ strike เข้าไป การ์ดเขียวครับ หยุดชะงักไปก่อน เอ้ามันมี buff ป้องกันนี่หว่า โดนรัวเลยจังหวะนี้ สลับมาเป็นแกมมา วัน แล้วโกจิต้าลงมาแบบต่อเนื่อง แล้วทรงเหมือนจะไม่ดีครับเขาสลับลงมาเรื่อยๆ ต่อ combo ไม่หยุดโอ้โหแล้วโดนไหลกระแทกเข้ามาอีก โดนยาวๆครับจังหวะนี้ cover change แล้วทีมเราไม่มีตัด cover change พิเศษเลยนะ <laughs> ลงมารับชิวๆแล้วกด Rising Rush มาเลยครับ กัดเขียวแล้วกัน โอเค ตามไป เรียบร้อยแล้วน่าจะตายแล้วเพราะว่าผมจะกด Main Ability เอ้ยเราการ์ดเขียวไว้ล่วงหน้าหรือเปล่า โอ้น่าจะไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเราการ์ดเขียวไว้ล่วงหน้าเขาน่าจะเปลี่ยนตัวไม่ได้เสียดาย พลาดครับ หลบ มันหน่วงอะไรเนี่ยอ้าวแล้วหมัดชนกันไง983ครับเรียบร้อย ตามครับบลาสซ้ำเข้าไป สลับ กด Main Ability ครับผมจะ Burst ละ น่าจะตายอยู่เพราะว่า Burst ค่อนข้างแรง บลาสซ้ำแล้วตายอีกตัวครับ อ้าว ตายหมด <laughs> โคตรแรงเลยการ์ดฟ้า มาเจอเป็นทางด้านของไซยาทีมนะ ฮึบบลาสครับ โอเคได้เกณฑ์หลบเข้ามาก่อนนะเกมนี้ ฮึบโอ้โหไม่ได้ว่ะ แล้วเขาเปลี่ยนสีเขียวลงมากระทืบผมไง แล้วการ์ดฟ้ามาจังหวะนี้ เจ็บอยู่ แท็บอีกทีนึงแล้วการ์ดเขียวไปเลย อะไรแล้ว น็อกกิ้งไปก่อน ตายไหมผมว่าขอวัดหน่อย โอ้โหเกือบตาย ไม่ตายว่ะเสียดาย โอ้แล้วการ์ดฟ้าล่วงมือไปแล้ว หลบ หลบอีกหนึ่งที แปลงร่าง หลบ โอเค ไอโกคูน้ำเงินนี่มัน cover change โอเค cover change side เราต่อการ์ดได้แบบยาวๆไปก่อนช่วงนี้โอ้โหแต่ว่าโดนตัดขี้ครับ หมดเลย ต่อยทิ้งไปก่อน หลบ โอเค ต้องใช้บลัสไปก่อนนะ แล้วโกคูนาแม็กมา อุ้ยการ์ดเขียวเอ้ยเราใช้กับตัวไหนดีวะ ใช้ตัวนี้แหละ โกจิต้าตีแรงนะดูดิสีผมแพ้ทางอะแต่ว่าผมอ้าวเฮ้ยโอ้โหมันน็อกกิ้งเร็วจัด ไม่ได้ว่ะต้องเปลี่ยนออกอีก เสียเกณฑ์หลบไอเสียเปลี่ยนตัวเร็วมาก ติดเฟน ทีโอ้โหไม่ติด หลบ ต่อที่ไปครับ เล่นยาก ตีเขาไม่เข้าเลยโอ้โห โดนเลยครับ แล้วเบจิต้ามาสลับเลยนะเพราะว่าสีเขา Elemental Factor อยู่ เป็นการย้อนกลับของธาตุ จะโดนเบาหน่อยแล้วกด Rising Rush มาครับไม่น่ารอดแล้ว 2-3 ครับตัวละครตก meta ตอนนี้น่าจะต้องห้ามให้โกจิต้าเขียวตายนะเพราะว่าน่าจะเป็น damage ที่แรงที่สุดในทีม โอเค น่าจะ Rising Rush ไปเนาะ น่าจะตายตัวหนึ่งนะถ้าผมเปลี่ยนลงมาแล้วการ์ดฟ้า โอเคครับได้มาตัวหนึ่ง มี Rising Rush ด้วย โอ้ย ฮึบ ไม่ได้อะผมอยากต่อยให้เขาหลบไปแล้วกด Rising Rush สวน แต่เขาไม่ยอมไง ยืนรอเกหลบ หลบ ต่อยที่ไปมันไม่หลงกลเลยโดนต่อยแถบตลอด แล้วเราไปโกคูแล้วกดเลยไงจังหวะนี้ โดนครับ <laughs> หยาบแล้ว ตานี้น่าจะหยาบ อ้าว เฮ้ยเกหลบมาไวจังวะ มาดิ นั่นแหละ การ์ดฟ้าโอ้โหเป็นบาลานซ์ขึ้นมือฮะไม่เป็นไร รอการ์ดไปก่อนฮะ โอเคสลับมาเป็นทางด้านของโกคู ผมจะยังไม่เปลี่ยนตัวนะ รอใช้เกณฑ์หลบก่อนแล้วกัน แท็บ กูมีการ์ดเขียว สวย ยืนหน้าให้ต่อยเลย นี่ ติดเฟรนช์ เฟรนช์ เฟรนช์ โอ้โหไม่ติด ปึ๊บ โอ้ no โอ้โหโคตรแรงเลยคุณพระ โอ้โหหลบ perfect เรียบร้อยครับ เอาแล้วไง อ้าวตายดิ1-1กับสีที่แพ้ทางว่ะ เอา เรียบร้อย โอ้แต่ขีไม่พอ แต่การ์ดบนมือพอ โอ้โห อีกใบหนึ่ง โอเคดึบมาใช้ความเก่าเกมไง ชนะว่ะ ชนะว่ะโอ้โห ใช้ความเก่าเกมไง